แบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้จัดทำข้อตกลง นายจิรศักดิ์ ภูลวิเชียร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกะทะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งและวิทยฐานะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันกับผู้บังคับบัญชาไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ภาระงาน จะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้านการบริหารงานชุมชนและภาคีเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นการกระตุ้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผลลัพธ์ Outcome ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะมี หนึ่ง แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพและสามารถพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ สอง คำสั่งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ประกาศโรงเรียนเรื่องการใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพ โรงเรียนบ้านกะทะ มีหลักสูตรสถานศึกษาสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น คำสั่งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โครงการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประกาศโรงเรียนเรื่องการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ครูมีหลักสูตรใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผู้เรียนผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ผู้บริหารได้ร่วมปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ผู้บริหารมีการสังเกตการสอน สะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน ผู้บริหารเป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ตามศักยภาพ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ นักเรียนได้เรียนรู้จากสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่หลากหลายตามศักยภาพ ครูมีการพัฒนางานหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านกะทะ มีคู่มือการนิเทศการศึกษา คุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประกันคุณภาพการศึกษา โครงการประกันคุณภาพภายใน โครงการนิเทศภายใน มีคำสั่งคณะกรรมการจัดทำ และรายงานการประกันคุณภาพภายใน คำสั่งคณะกรรมการนิเทศภายใน ผู้บริหารมีการนิเทศการสอนของครู ครูได้รับการนิเทศการเรียนการสอน ครูมีความรู้ความสามารถในการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหาร มีรายงานวิจัยการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ครูไม่ครบชั้น โดยใช้ ดี แอล ที วี ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านกะทะ มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการและมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ สภานักเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โรงเรียนบ้านกะทะ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และโครงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านกะทะ มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีระบบให้บริการที่ดี และผู้รับบริการพึงพอใจ ได้รับการสนับสนุน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ ผลการปฏิบัติงานอื่นที่เกิดขึ้นในรอบ หก เดือน หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการของเครือข่ายชุมชนบุรี สาม สอง มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการสอบอ่านของเครือข่ายได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ปรับปรุงซ่อมแซมพัฒนาบริบทของโรงเรียน สี่ ได้รับการสนับสนุนการบริจาคจากผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานอื่น